Round two game one ฮู มันมากับฝน
ถามจริงเกรงไหม
เก่งค่ะเก่งตรงพัดลมสามตัวเนี่ยแหละค่ะ
อะไรแค่พัดลมเก่ง แหมอย่าไปคิดสิสบายสบาย
โอเคสบายสบาย
เพราะฉะนั้นซาร่าพร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมค่ะ
พี่บอล
พร้อมใช่ไหมครับ ผมมีแว่นทำให้หายเกร็งครับ
ครับ
ใส่ไป
โอเคเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอร้อง อย่าหยุดร้อง ขอมอบเวทีนี้ให้กับน้องซาร่ากับเพลงคิดถึงนะ
Killer Karaoke สตาร์
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คล้อยไป ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ก็เหงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มฉ่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพราะคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพองเมื่อฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่าให้เธอรีบกลับมา ว่ามีคนห่วงใย ฝากความคิดถึงกลับไปกับฝน ให้เธอได้ ให้เธอรีบกลับมา ว่ามีคนห่วงใย
โอ้ จะบอกว่านี่แสดงให้เห็นเลยนะว่าเวที Killer ของเราเนี่ยนะครับผมต่อให้สายแข็งขนาดไหนเธอยังมีหลุดตอนสุดท้ายเป็นไงพายุของเรา เหมือนอยู่ทะเลทรายเลยไหม
ไม่ไหวจริงๆมองอะไรไม่เห็นเลย
มาดู เอ็ม วี ของสาวสวยคนนี้กันล่ะครับเริ่มต้นกับพายุขนนกที่พัดกระหน่ำใส่เข้าไปแบบไม่ทันตั้งตัว
ก็เซเว
ตามด้วยอิฐบินที่ปลิวมาอย่างไร้ทิศทาง
อย่างนี้เสมอรังแกคน
แต่เอ๊ะเอฟเฟกต์อาจจะขัดข้องนะครับถึงเกิดอาการแบบนี้
ความคิดถึงกับไปกับ
เมื่อมาเจอกับพายุโกโก้ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณซาร่าถึงกับกรี๊ดจนหมดสภาพโอ้โหสวยหวานหยาดเยิ้มจริงๆเลยครับคุณซาร่า รายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง